สำหรับคำถามที่ว่านะคะทำไม MX Protein ถึงเหมาะกับผู้สูงอายุมากกว่าโปรตีนชนิดอื่นๆ ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุสามารถรับประทานโปรตีนที่เป็นธัญพืชอยู่แล้วนะคะธัญพืชเหล่านั้นก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า MX Protein นะคะต้องบอกว่าเป็นโปรตีนเข้มข้น ผู้สูงอายุมีแนวโน้มที่จะรับประทานอาหารได้น้อยกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยภาวะการขาดโปรตีนเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุค่ะ การเสริม MX Protein หรือโปรตีนที่เป็น powder หรือเป็นผงสกัดและดื่มเข้าไปเพิ่มเติมสำหรับผู้สูงอายุจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นในกรณีที่รับประทานอาหารได้น้อย หรือรับประทานโปรตีนน้อยค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือนะคะโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือนมเนี่ยจะเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างย่อยยากค่ะนะคะและผู้สูงอายุมีระบบการย่อยการดูดซึมที่ค่อยๆ ถดถอยหรือเสื่อมถอยลงไป ดังนั้นค่ะ MX Protein นะคะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายและดูดซึมไวนะคะเนื่องจากว่านะคะเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองและถั่วพีที่เขาเรียกว่าเป็น isolate ก็คือเป็นหน่วยเล็กๆ ที่สามารถดูดซึมได้ค่อนข้างดีเลย ดังนั้นจึงเหมาะกับผู้สูงอายุ หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของการย่อยและก็ดูดซึมอาหารนะและที่สำคัญเลยก็คือผู้สูงอายุค่ะนะคะมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรค เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี คืออะไรใช่ไหมคะ โรค เอ็น ซี ดี ก็คือโรคที่ไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง อย่างเช่นโรคเบาหวานค่ะ โรคมะเร็งค่ะ โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดต่างๆ เหล่านี้นะคะ การรับประทานโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์นะ อย่างเช่นโปรตีนจากเนื้อแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อเหล่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเลือกส่วนที่ไม่มีมันแล้ว แต่เนื้อเหล่านี้จะมีมันนะ มีไขมันผสมอยู่ในเนื้อเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะ ดังนั้นการที่ผู้ผู้สูงอายุรับบริโภคเนื้อแดงเหล่านี้เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้มีภาวะที่คอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดเนี่ยเกินแล้วก็ไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ตรงกันข้ามกับโปรตีนจากพืชนะคะ ที่เป็นโปรตีนที่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วไขมันต่างๆที่อยู่ในถั่วเนี่ยมักจะเป็นไขมันดีค่ะนะคะ ซึ่งเป็นไขมันที่ช่วยทำให้การดูดซึมของไขมันหรือคอเลสเตอรอลที่จะกลับเข้าไปสู่กระแสเลือดเนี่ยลดลงด้วยและที่สำคัญเลยนะคะ ไขมันดีเหล่านี้อย่างเช่นกรดไลโนเลอิกหรือโอเลอิกเนี่ยนะคะ หรือโอเมก้าสาม โอเมก้าหก โอเมก้าเก้าเนี่ยก็จะทำให้นะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดและผนังหัวใจเนี่ยน้อยลงด้วย ก็ลดโอกาสการเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจด้วยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ MX Protein เหมาะกับผู้สูงอายุค่ะ